SHERBET FUNNY
สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้โอมารับสายเลยเพื่อนๆไม่เหลือสักคนเลยเหรอวันนี้ อะไรอะคะ วันนี้น้ำท่วมนะครับผมเดี๋ยวอาโอจะพาไปกินขนมนะโอเคไหม
Okay.
ออมเล็ตหน้าไม่จอยเลยนะครับออมเล็ตง่วงมากนะครับผม รอนานไปหน่อยนะครับโอเคไปกันเลย นี่นะครับเพื่อนๆทางกลับบ้านเรานะครับน้ำท่วมนะครับผมโอ้โหสูงมากเลยนะครับผม ต้องขับช้าๆนะครับ ไม่อย่างนั้นเด็กๆจะเปื้อนน้ำกันนะครับ นี่นะครับน้ำท่วมตรงนี้หนักมากเลยนะครับสงสัยโอต้องหาเรือมารับเด็กๆแล้วเด็กๆชอบไหม ให้โอหาเรือมาให้เหรอ
จะได้พายเรือจะได้ไม่ต้องไปเสีย
โอ้เด็กๆอยากพายเรือกันนะครับผมโอ้โหโอก็ขับแบบทุลักทุเลครับ อึ๊บอ้อยอ้อย นี่นะครับผมแล้วน้องเฌอเบ็ทก็มาถึงร้านขนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหขนมเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมเลยนะครับผมพี่ออมเล็ตอยากกินสับปะรดหรือเปล่า พี่ออมเล็ตไม่ชอบกินผลไม้เหรอ คิดหนักเลยนะครับผมว่าจะกินอะไรดีวันนี้นะครับเลือกไม่ถูกเลยเพราะเคยกินมาหมดแล้วนะครับผม โอให้คนละ10 บาทนะวันนี้โอเคไหมคะ น้องบอกขอ5 บาทแต่โอให้10 บาทเลยวันนี้ Rabbit เยลลี่หรือเปล่าน่ะใช่ไหม เยลลี่ Rabbit น้องเอาไหม น้องอยากได้อะไรน้องหยิบเลยนะ10 บาทนะ น้องอยากกินอะไรน้องเอาเลยนะครับ10 บาทนะครับวันนี้รถก็เยอะมากเลยนะครับผมผ่านไปมานะครับ โอ้โหไหนน้องเฌอเบ็ทได้อะไรเนี่ยคอนเน่ใช่ไหม ขนมเล็บสมัยโอเด็กๆชอบมาใส่นิ้วนะครับผมทำเป็นเล็บ นี่น้องเฌอเบ็ทได้แล้วหนึ่งอย่างแต่พี่ออมเล็ตไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับผมพี่ออมเล็ตเลือกไม่ถูกนะครับ น้องเฌอเบ็ทเอาอะไรอีกอย่างหนึ่งคะ ขนมเหรอนี่เต็มเลยมีโกแก่มีไก่ย่าง ไหนพี่ออมเล็ตได้อะไรแล้วไหนให้เอาดูสิ โอ้ได้แล้วนะครับผม มีแต่ที่เป็นเยลลี่โคลานะครับโอเคครบแล้วใส่ถุงกันเลยเด็กๆ เหมือนพี่ออมเล็ตเหรอแต่พี่ออมเล็ตแบ่งกันกินได้ไหมซื้อไปแบ่งกันกินได้หลายๆอย่างจะได้กินได้หลายอย่างนะโอเคนะเดี๋ยวโอจ่ายตังค์ให้เด็กๆก่อนนะครับ นี่นะครับผมแล้วอาโอก็จะมาแอบซื้อไอติมผีเสื้อให้เด็กๆนะครับไม่รู้มีหรือเปล่า ไอติมผีเสื้อไม่มีนะครับเดี๋ยวเอาโคล่าไปให้นะครับผมเด็กๆนะครับ
Okay.
และแล้วเราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะครับผมเด็กๆก็แกะขนมกินทันทีเลยนะครับผม
อาโอ
ว่าไงคะ
มีไส้ด้วย
ไหนอ่ะเป็นโคลามีไส้ด้วยเหรอกลิ่นหอมเลยอ่ะมันเหมือนเป็นแบบเป๊ปซี่เลยใช่ไหม
ไส้โคลา
มันมีไส้ด้วยเหรออร่อยไหมแบ่งน้องไหม อุ้ยน้องมีอะไรอ่ะอ๋อน้องมีซอสมันต้องกินกับซอสใช่ไหมซอสไก่ย่าง
แล้วเฌอเบ็ทไม่ชอบหรอ
กินโคลานะครับผมโอ้โหน่ากินจังเลย น้องเฌอเบ็ทโอ้ยังไม่หายป่วยเหรอน่าสงสารจังเลยนะ ขนมไก่ใช่ไหมคะ หนูชอบไหม
อู้อาโอ
ดูครับน้องออมเล็ตนะครับโอ้โห เป็นเยลลี่ที่มีไส้โคลาอยู่ข้างในนะครับผม
เบ็ทชอบกินโคลา
เพื่อนๆคนไหนอยากกินเยลลี่เหมือนพี่ออมเล็ตบ้างครับเนี่ย
ไม่อยาก
โอ้ยน้องไม่อยากกินแล้วครับเพราะว่าน้องกินขนมกรุบกรอบนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
บายค่ะ
น่ารักมากเลยนะครับ เดี๋ยวบ๊ายบายเลย
บาย